สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็ถึงวันที่ ทุกคนรอคอยที่พ่อน้อยจะสรุปเลขล่างให้นะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็น มื้อที่ เลขล่างต้อง เป็นคู่หรือว่าจับคู่ออกมาสรุปให้ได้ ภายใน มื้อนี้นะครับเนาะเพราะว่าก็ มาหลายมื้อแล้ว มื้อนี้ก็สมควรที่สรุป เลขให้ เอฟ ซี เบิ่ง สำหรับมื้อนี้ก็ ก่อนที่สรุปขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นสูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากที่ฝากคำเตือนแล้วก็ มาเบิ่ง ทางด้านหลักสิบหลักหน่วยล่างเนาะครับเนาะพ่อน้อยก็ได้เขียนลง เรียบร้อยแล้วครับสำหรับทางหลักสิบ นี่คือหลักหน่วยเนาะครับเนาะ ฝั่งละสี่สูตร ครับ นี่คือทางหลักสิบ สำหรับ สูตรก็ตามนี้นะครับเนาะที่พ่อน้อยได้เขียนลงก็ นี่ครับ สูตรแรกก็คือห้าหกเจ็ดแปดสองสามนะครับเนาะนี่ครับ สูตรแรก สูตรที่สองก็คือ เจ็ดแปดเก้า อ่าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามสี่นะครับเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามสี่นะครับ เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามสี่สูตรที่สองก็คือ อ่าเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองนะครับ อ่าสูตร ที่สี่ครับอันนี้สูตรที่สี่ คือแปดเก้า ศูนย์หนึ่งนะครับแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ที่ผ่านมาจากงวดที่แล้วผ่านเข้ามาเนาะ ทางด้านหลักสิบมานี่ครับว่าเบิ่งทางด้านหลัก หน่วยครับว่าตัวใด อ่าที่ตรงตามที่เขียนไว้ป่ะ อ่าสูตรแรกครับสูตรแรกก็คือ นี่ครับ สองห้าหกแปดศูนย์หนึ่ง นี่ครับสูตรแรก สองห้าหกแปดศูนย์หนึ่ง สูตรแรกครับ สูตรที่สองก็คือ อ่าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง นี่ครับ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สองเอ่อสูตรที่สามก็ เก้าศูนย์สอง สี่ห้าเจ็ด นะครับ เก้าศูนย์สองสี่ห้าเจ็ด ทางด้านหลักหน่วยเนาะ มาในสูตร สุดท้ายนะครับเนาะสูตรที่สี่ก็คือเก้าศูนย์หนึ่ง คือสูตรนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งที่ผ่านเข้ามา งวดนี้ลง งวดที่สองสำหรับสูตรนี้นะ ทางสีมา อ่า ทางด้านเลขเด่นก็ได้เขียนลงเรียบร้อยแล้วครับนี่ที่เอาลง โชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่ง เมื่อวานเนาะ เมื่อวานกับเมื่อก่อนนี่ครับเนาะอ่าสองมือติดๆที่ลงเลขเด่นให้ เอฟ ซี เบิ่ง อ่ามือต่อมากอะ ให้เบิ่งอีกสามสูตรนะครับเนาะให้เบิ่งอีกสามสูตรแล้วก็ อ่าให้ อ่าเบิ่งเลขดับครับนี่ครับเบิ่งเลขพร้อมอ่าเลขดับพร้อมนี่ครับ ที่แยกแยะไว้เรียบร้อยแล้ว อ่าบัดนี้เฮาก็สิมา อ่าส้นตัวเลขเบิ่งว่า หลักสิบหลักหน่วยส้นใดตัวใดเนาะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ ทางด้านหลักสิบก็ ส้นกันที่ สามตัวนะครับเนาะ อ่าก็คือ เลขเจ็ดครับนี่ เลขเจ็ด หนึ่งสองสาม ชนกันที่ สามตัวนะครับเนาะ นี่ครับหนึ่งสองสามมานี่ เราก็จะมาเบิ่ง อ่าเลขแปดนะครับเนาะเลขแปดนี่หนึ่งสองสาม สี่เลขแปดส้นกันสี่ สี่สูตรนะครับเนาะ มาเนี่ยมาเบิ่งเลขเก้านี่ครับ หนึ่งสองสามเนี่ยยังบ่ได้ขีดเนาะครับเนาะ อ่าเลขเก้า สาม สำหรับ อ่าหลักสิบเฮาก็ชนกันอยู่ที่สามตัว เจ็ดแปดเก้านะครับเนาะ คือ หลักสิบ เจ็ด แปด เก้านะครับ ทางด้านหลัก หลักสิบชนไปที่เจ็ดแปดเก้า ทางตัวอื่นก็ชน แค่สองสูตรนะครับเนาะเพราะว่าอ่าทั้งสี่สูตรนี่เฮาที่เลือกเอาแค่ อ่าสาม กับสี่นาะครับเนาะ เอาเอาเปอร์เซ็นต์คือว่าสามกับสี่เพราะว่ามันหลายสูตร อ่า บาดนี้เฮาสิมาเบิ่ง ทาง หลักหน่วยว่าชนตัวไหนนะครับบาดนี้ หลักหน่วยนี่ ชนกันที่เดี๋ยวนับ เอา เลขเลขเก้าก่อนครับอ่า เก้าคือหนึ่งเอาชน จากสูตรที่ หน่อยโตก่อน คือการที่ส้นง่ายนะครับเนาะอ่าหนึ่ง อ่าสอง สามนะครับ เลขเก้าชนที่ สามนะครับ บัดนี้เรามาเบิ่งเลขเลขศูนย์นะครับเนาะ เลขศูนย์จากสูตรที่น้อยตัว อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เลขศูนย์นี่ชนกันสี่ตัวครับ บัดเราก็สิมาเบิ่งห้างเลขหนึ่งนะครับเนาะบัดนี้อ่า หนึ่ง สอง สามครับ อ่าทั้งหมดก็ชนกันที่ สามตัวก็ลงตัวพอดีครับอ่า หลัก หน่วยที่มีอยู่สามตัวพอดี นี่ครับก็เลยกลายเป็น อ่า เท่ากับว่าหลักหน่วยตัวนี้นี่ชนกัน อ่าทั้งสามสูตรนี้ก็ได้ตัวนี้นะครับเนาะได้ อ่าตัว เก้าศูนย์หนึ่งอ่า เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ นี่คือทางด้านหลักหน่วย หลักหน่วยล่างนะครับ หน่วย สิบนะครับ บัดนี้พ่อน้อยกับสิมาจับให้ เอฟ ซี เบิ่ง ถ้ารับงวดนี้ชนกันหน่อยตัว อ่าก็สิง่ายขึ้นเนาะครับเนาะ ง่ายขึ้น สำหรับการ อ่าจับตัวเลข วันนี้พ่อน้อยก็ได้เขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ อ่าเขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วบัดนี้ก็สิมาเบิ่งทางด้านเลขเด่นนะครับเนาะ อ่าทางด้านเลขเด่นก็คือ อ่าทั้งเบิด ชนกันที่เลขเจ็ดนี่ทั้งห้าสูตรเลยครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าครับ อ่าเลขเจ็ดมาแห้งครับ ทางล่างนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเลย อ่าชนที่เลขเจ็ด งวดนี้ต้องต้องติด เลขเจ็ดไว้ก่อนนะครับเนาะเพราะว่าสูตรเด่น มาเลขเจ็ดคือจะงวดที่แล้วคือเด่นเลขสามนะครับเนาะแต่ว่าพ่อน้อยไปจับผิดตัว เดี๋ยวพ่อน้อยจะให้เบิ่งตัวอย่างงวดที่แล้วนะครับเนาะ งวดที่แล้วก็คือเลขเลขเด่น มาแบบนี้นะครับเนาะงวดอันนี้คืองวดที่แล้วครับนี่ครับ สามนี่มาติดทั้ง อ่าสาม สามสูตรเลยครับเลขเด่น นี่ครับ ว่าติดสามหรือติดหนึ่งก็ได้ ถ้าก็ต้องมีเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะ เพราะว่าชนหลาย แต่ว่าพ่อน้อยไป ใส่ มันไปติดเลขดับพอดีนะครับเนาะบังเอิญเลขดับก็มา หลุดงวดที่ เลขเด่นเดินเขาพอดี พ่อน้อยก็มาตัดดับนะครับ มาออกมาถึกตัว ออกพอดีดับก็อยู่นะครับเนาะ บังเอิญ ยี่หลีเนาะงวด ที่แล้วนะครับเนาะ สำหรับงวดนี้ก็ ดับทางเลขแปดดับขาดล่างกับสูตร สูตรที่แล้วนะครับเนาะสูตรที่แล้วดับ ขาดล่าง ทางเลขแปดงวดนี้นะครับเนาะ แต่ว่าทาง สูตรชนนี่ก็ เลขแปดชนทั้งสี่สูตรนะครับเนาะสูตรทั้งสี่สูตร แต่ว่ามาติดดับเลขแปด เอฟ ซี ว่าสิดับอยู่วะงวดนี้ สูตรเก่า คือว่า เดินดีเนาะครับเนาะ สี่สิบงวดครับนี่ นี่ครับ สี่สิบงวดเพิ่งหลุดงวดเดียวครับ เป็นตานาให้อภัยบ่ครับนี่ เอฟ ซี อ่าผมบ่กล้าทิมเพราะว่าเดินกำลังเดินดีอยู่แต่ว่าผมเบิ่งตามประวัตินี่ บางสูตรก็เดินดีที่ที่ว่าอ่าหลุดซ้ำเนาะครับเนาะถ้าสูตรเดินดีที่ว่าหลุดซ้ำ งวดต่อมาต้องเดินผ่านอยู่แล้ว แต่ว่าก็ ยังพันอยากใส่ อ่าสำหรับงวดนี้แต่ว่าเอามาโชว์ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะว่าอ่างวดนี้ สูตรอ่าที่ดับ เลขสามบ่อยู่เอ่อหลุดงวดที่แล้วคืองวดนี้ได้เลขแปดนี่ครับ มาชนกันกับ อ่าสูตรที่ได้เลขแปด งวดนี้ ทางหลักสิบนะครับเนาะ อ่าชนกันสี่สูตรเลย อ่าทางด้านหลักสิบแต่ว่า อ่าเฮาสิมาเบิ่งอีกทางด้าน อีกทางด้านหนึ่งคือเลขเจ็ดนะครับเนาะ ทางด้านเลขเจ็ดอ่าเลขเด่นนี่ครับ เฮามาแนมทางเลขเด่นคือจังหวัดที่แล้วเนาะครับเนาะอ่า อาจจะมีโชค อ่าเฮามามองทางเลขเด่นอาจจะมีเปอร์เซ็นต์กว่าก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่า อ่าเลขเจ็ด ชนทั้งหาสูตรครับบาดนี้งวดนี้ ผมว่า อาจจะนะ อ่าอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เนาะ อ่าทางด้านเลขเจ็ดนี่ครับ ทางเลขเจ็ดก็มีอยู่ครับนี่ทางหลักสิบเนาะ หลักสิบเฮามีเลขเจ็ดครับนี่ อ่าชนทั้งหาสูตรเลขเด่นเนาะครับเนาะ อ่าสำหรับ เอฟ ซี มองคือพอหน่อยบ่ นี่ครับ อ่าสำหรับ บาดนี้เฮาสิมามองทางด้านอ่าดับหลักสิบเนาะครับเนาะ ก็มีหกกับสามแต่ว่าสูตรเฮาบ่มี บ่มีเลขหกแล้วก็บ่มีเลขสามครับนี่ อ่า บ่มีเลขหกบ่มีเลขสามเลย อ่าอยู่ในสูตรบ่มีเลยครับนี่ที่ชนออกมาได้ อ่าก็ถือว่ารอดไปนะครับเนาะโอเค บัดนี้ เฮาสิมาเบิ่งทางด้านดับหลักหน่วยเนาะครับเนาะ ดับหลักหน่วยก็คือ เลขหนึ่งสูตรนี้ ก็เดินดีครับ สามงวด ยังบ่หลุดครับ ว่าสามสิบงวดเนาะครับสามสิบงวดยังบ่หลุด ดับหน่วย ดับหน่วยล่าง บัดนี้ อ่า สำหรับทางพ่อน้อยว่า อ่า เอฟ ซี ว่าให้พ่อน้อย อ่าชื่นชอบตัวใดเนาะ ทางด้าน อ่า พ่อน้อยมักเลขติดเจ็ดนะครับเนาะ นี่ครับ เลขอ่า ติดเจ็ด นี่ครับ พ่อน้อยขอเอ่อตีกรอบ ให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะพิจารณาเบิ่งว่า น่าจะเป็นไปได้บ่ สำหรับงวด ประจำวันที่ สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็คือ อ่าสองคู่นี่นะครับเนาะอ่าพ่อน้อย คิดว่า ความน่าจะเป็น นะครับเนาะ พ่อน้อยท่าสี ให้เบิ่ง อ่าว่ามีผู้ที่ชื่นชอบนำพ่อน้อยบ่ นี่ครับ อ่าชอบทางด้านเลขเจ็ดนี่ติดติดเจ็ดด้วยก่อนครับ อ่า เลขเจ็ดตัวนี้ก็ ก็จะเฝ้าทิมเนาะครับเนาะ เจ็ดตัวนี้ก็จะเฝ้าทิมเนาะ เอาเฮ็ดเป็นตัวร่องอะไรครับนี่นี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมตี อ่า ให้เป็นตัว ร่องครับตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมตีเขียน อ่าผมตีเอาออกมา อ่า ตัวเด่นก็คือ อ่า เจ็ด อ่า ติดเจ็ดอยู่แล้วเนาะครับเนาะ อ่าบัดนี้เฮาสิมาเบิ่งทางด้านหลักหน่วยครับนี่ อ่าพ่อน้อยก็ลืมข้าวแล้ว อ่าทางด้านหลักหน่วย หลักหน่วยพ่อน้อยก็อ่าให้ ให้เด่นไปที่เลขศูนย์เนาะครับเนาะ เด่นไปที่เลขศูนย์ เพราะว่าเลขศูนย์นี่ชนสี่สูตรนี่ครับหนึ่ง สอง สามสี่อ่า ชนไปที่สี่สูตรครับ เลข ชนไปที่สี่สูตรเพราะว่าเลขติดหนึ่งนี่ หลักหน่วยนี่ก็คือติดดับ นะครับดับสามสิบงวด อ่ายังไม่หลุด อ่ายังไม่พลาด อ่าที่ที่ เอฟ ซี ที่อาเซียงบอหรือว่าที่บ่สนดับเนาะครับเนาะอันนี้ก็ เอฟ ซี ก็ใส่วิจารณญาณเราเองนะครับเนาะ ว่าสิใส่หรือบ่ใส่อ่า บัดนี้พ่อน้อยก็สิมาให้ความ อ่าสำคัญกับเลขเจ็ดทางด้านหลักสิบ นี่ครับ ระวัง แต่ว่าถ้าว่า อ่าตัวใดเนาะ ก็คือสองตัวนี้เนาะ ทางด้านหลักหน่วยแต่ว่าตัวนี้ อ่า เนาะ พ่อน้อยท่าสีไว้ พ่อน้อยให้ความสำคัญกับเลขศูนย์ ทาง อ่าหลักสิบก็ให้ความสำคัญกับเลขเจ็ดนี่ครับ อ่า เอฟ ซี ก็ ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะอ่า หลังจากที่พ่อน้อยจับให้ก็ เอฟ ซี มักตัวใดก็ อ่านำไปพิจารณาเบิ่งไปเทียบเทียบกับ สำนักอื่นเบิ่งว่า ที่ ชนกันกับสำนักอื่นบ่หรือว่า เอฟ ซี ชื่นชอบด้วย ตัวเอง อ่าชอบตัวใดก็จัดเอา นำไปพิจารณาเอาเนาะครับเนาะพ่อน้อยก็เป็นแค่แนวทางการเสี่ยง ซื้อสลาก กินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้น เป็นแนวทางให้ อีกทางหนึ่งนะครับเนาะเพื่อ เป็นแนวทาง เอฟ ซี ผู้ที่ชื่นชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ นำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ พิจารณาเบิ่งแล้วชื่น ถ้าผู้ใดชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยด้วยนะครับ ที่เป็นพระคุณมาก นะครับเป็นพระคุณอย่างสูง ที่ เอฟ ซี คอยติดตามชมพ่อน้อยกับพ่อน้อยกับครับ ขอบคุณหลายๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งช่องพ่อน้อยนะครับเนาะขอให้มีโชคมีลาภเด้องวดนี้เด้อ ขอให้เลขพ่อน้อยเขาอีกแต่ว่างวดที่แล้วของพ่อน้อยกับเขาอยู่แต่ว่า อ่าเลขดับ เนาะเลขดับพลาด ก็เลยบ่ได้ อ่าแต่ว่างวดนี้พ่อน้อยคิดว่าเออน่าจะเป็นคือเก่านะครับเนาะเพราะว่า สังเกตเบื้องท่านทางด้านอ่าเลขเด่นนะครับเนาะ ทางด้านเลขเด่นนี่ครับ ทางด้านเลขเด่น นะครับทางด้านเลขเด่นของพ่อน้อยแล้ว มันก็ชนกันดีนะครับ อ่าเด่น เอาง่ายๆว่าอ่าวิ่งเจ็ดอ่าวิ่งเจ็ดล่างก็ว่าได้อ่า พ่อน้อยที่เขียน วิ่ง นี่ครับวิ่ง วิ่งเจ็ด ตัวเดียวนี่ครับ วิ่งเจ็ดตัวเดียวล่างนี่ครับ นี่ครับ วิ่งเจ็ด ล่างตัวเดียวเลยครับ เพราะว่าชนกันทั้งหาสูตรครับ นี่ครับ เอฟ ซี อ่าผู้ใดชอบกระจัดผู้ใดขัดกระพานเนาะครับเนาะผู้ใดชื่นชอบ อ่าในคลิปนี้ สำหรับ คลิปนี้ สวัสดีครับ